กาแฟฟินาเล่ทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะผสมสารอาหารและผสมสารสกัดจากธรรมชาติถึง 36 ชนิดเลยนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ สกัดสารคาเฟอีนเนี่ยให้เหลือน้อยมากๆเลยค่ะทำให้เป็นทางเลือกนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพ ที่ต้องการดื่มกาแฟแต่ไม่ต้องการคาเฟอีนมากเกินไปค่ะ กาแฟตัวนี้นะคะสามารถดื่มได้วันละหลาย ๆ แก้วนะคะ โดยที่ไม่ทำให้ใจสั่นค่ะทำให้นอนหลับสนิทค่ะ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับพักผ่อนเลยนะคะบำรุงสมองนะคะ นอนหลับสนิทค่ะทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ จะปรับระบบความสมดุลในร่างกายให้ดียิ่งขึ้นค่ะ จากสารสกัดบางตัวนะคะ เช่นน้ำมันรำข้าว โกจิเบอร์รี่ เกากี้และโกโก้ เมล็ดงาดำ สารสกัดเจียวกูหลาน สารสกัดจากโสมและลูทีนเป็นต้นนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องความดัน เบาหวานนะคะ ไขมันในเส้นเลือดนะคะ และคนที่ต้องการลดความอ้วนอย่างเบลนะคะ บอกเลยว่าทานกาแฟตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ไขมันไม่มีนะคะ อีกทั้งนะคะ คาเฟอีนเนี่ยยังน้อยด้วยค่ะ กาแฟตัวนี้ดียังไงนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ จะช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงค่ะ บำรุงข้อต่อนะคะ ป้องกันโรคเข่าเสื่อมค่ะ ปรับสมดุลในร่างกายนะคะ และสร้างสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง โรคหัวใจและโรคเส้นเลือดอุดตันค่ะ และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่เบลชอบมากๆเลยค่ะ คือกาแฟตัวนี้นะคะ จะช่วยเร่งการเผาผลาญในร่างกายค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมไปหาซื้อมาลองดื่มกันดูนะคะ บอกเลยนะคะว่าอร่อยนะคะ ดื่มง่ายหอมกาแฟมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบลไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ